Oligio คืออะไร วันนี้มาฟังกันครับ สวัสดีครับหมอฟองจาก Onewan_clinic นะครับวันนี้หมอจะมาพูดถึงเทคโนโลยีที่มาแรงที่สุดในปัจจุบันนะครับนั่นคือตัว Oligio นะครับจริงๆแล้ว Oligio เนี่ยเป็นเครื่องยกกระชับชนิดหนึ่งที่มีมาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งมาดังปีนี้เนาะตัวเนี้ยเทคโนโลยีเดียวกับ Thermage นะครับกล่าวคือเป็นเทคโนโลยี Monopolar RF ตัว Monopolar RF เนี่ยเป็นการส่งคลื่นวิทยุจากชั้นบนลงไปชั้นล่างนะครับเวลาเราเขาส่งคลื่นวิทยุตัวเนี้ยมันทำให้เกิดความร้อนเกิดขึ้น จากชั้นบนนะครับชั้นหนังกำพร้าหนังแท้นะครับลงไปถึงชั้นไขมันแล้วก็ชั้นเส้นเอ็นต่างๆนะครับการที่เขาส่งพลังงานจากบนลงล่างใช่ไหมครับก็จะทำให้เกิดการกระตุ้นคอลลาเจนนะครับ ผ่านชั้นบนเนี่ยก็จะช่วยให้คอลลาเจนถูกสร้างนะครับทำให้พวกริ้วรอยที่เป็นริ้วรอยชั้นตื้นนะครับดีขึ้นนะครับพอพลังงานผ่านลงไปถึงชั้นกลางนะครับหรือว่าชั้นไขมันนะครับก็จะทำให้ไขมันเนี่ยมีความกระชับขึ้นพอผ่านไปถึงชั้นเส้นเอ็นนะครับก็ทำให้เส้นเอ็นเนี่ยมีความหดตัวแล้วก็ยกกระชับขึ้นดังนั้นแล้วการทำเทคโนโลยี Monopolar RF หรือว่า Oligio เนี่ยจะสามารถช่วยแก้ปัญหาได้หลายอย่างนะครับก็คือ1เลยริ้วรอยชั้นตื้นนะครับ2ก็คือความหย่อนคล้อยนะครับ3ก็คือกระชับไขมันนะครับสำหรับการทำ Oligio นะครับ1 session เนี่ยจริงๆใช้ระยะเวลาไม่นานเลยนะครับอาจจะประมาณสัก 20-40 นาทีเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าด้วยตัวเครื่องที่เขา optimize มานะครับทำให้ความเจ็บเนี่ยน้อยมากๆนะครับความเจ็บหมอให้2เต็ม10นะครับซึ่งไม่ต้องแปะยาชาก็สามารถทำได้นะครับตอนทำอาจจะรู้สึกร้อนๆอุ่นๆนิดหน่อยบริเวณผิวหน้านะครับ Oligio ก่อนทำกับหลังทำนะครับสามารถใช้ชีวิตได้ปกติทุกอย่างนะครับไม่จำเป็นต้องเตรียมตัวอะไรเลยนอกจากเตรียมตัวสวยอย่างเดียวนะครับหลังทำเนี่ยก็จะยกกระชับทันทีนะครับประมาณสัก 10% นะครับหลังจากนั้นเนี่ยคอลลาเจนมันจะถูกสร้างแล้วก็ไขมันก็จะสลายนะครับทำให้ผลลัพธ์เนี่ย ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับประมาณ2เดือนนะครับก็จะเห็นผลลัพธ์เต็มที่นะครับแล้วก็ผลลัพธ์อยู่ประมาณ8เดือนถึง1ปีนะครับหลังทำนะครับก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับไม่จำเป็นต้องพักหน้านะครับสามารถแต่งหน้าทาครีมได้ปกติเลยนะครับแล้วก็ตรงบริเวณที่นิยมทำนะครับก็สามารถทำได้นะครับบริเวณกระชับกรอบหน้านะครับแก้มเหนียงหน้าผากหางตายกเปลือกตานะครับบริเวณหน้าท้องนะครับหรือว่าบริเวณเหนียงก็สามารถทำได้หมดทุกจุดเลยนะครับท่านผู้ชมสนใจในการทำ Oligio นะครับหมอแนะนำว่าเข้ามาปรึกษากันก่อนนะครับก็สามารถปรึกษาได้ที่Onewan_clinicทุกสาขานะครับสวยครบจบที่เดียวOnewan_clinicครับ